สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว อันนี้เลยนะ กดกดอันเนี้ย ตั้งกล้องก่อน
ไปทานเฟ่
หืม
เมื่อได้ทานหาข้าวตูน
แล้วเลยครับ
ได้ละ
อืม กบ สิงคงสตอเหลือปะ
เอ้า
สิงคงสตอเบิร์ด
โอ้ เฮ้ย ขัดขาดนิดนึงนะ
ครับผม ลน
แสดงว่าอัน
ขายได้หกสิบ
อัน อันนั้นมา หลังจากห้ามาไปแค่ภาษาเลยบอก
เอาแล้วมือให้ภาษาเลย
มันมันมันยากแล้วก็มันนั่นเนาะ
เดี๋ยวแล้วงาน
นี่มันเป็นแบบนี้เลยนะ
มันยากที่ยากเนาะ
เอาแล้วก็มือเศร้าแค่ภาษาแล้วก็
นี่มันเป็น
แล้วรถว่าไอเด็กกับสิเมือ
เรียนไปใส่ยืดใส่เดี๋ยวนี้
อยู่สมุยครับ
สองร้อยสิบห้า
ไฟกับสิเมือ
เอาอยู่เกาะสมุย เอาไปอยู่คนโดนแล้วบ่
โดนแล้วไปรับเหมาเหมาเดือนหน้าที่ย้ายไปเชียงใหม่โอเชียงรายเหรอ
เมียก็ไปบ่
แม่น
ดีมาก
ฝากกดติดตามด้วยนะ